2,500ผมน่าจะโดนแดกนะครับผมท่านผู้ชมไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมโอ้โหโบบาไปครับผมคูณ6ไป240สวย combo เดียวโอ้โหเย็ดเข้ เกิน โอ้โหคูณ8ไป315สวยบนสวย combo ที่2โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมของค่าย AMB อีกแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับผมดูวันนี้จะมาจัดดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกมใหม่ของค่าย AMB นะครับผมก็จะเป็นเกม อะไรนะ เกมอะไรนะคนดู อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกฮัลโหล what's up man นะครับผมโอ้โหสภาพนะครับผมไม่เป็นไรช่างมันนะคนดูนะครับผมก็ ไปกันเลยนะครับผม ทุน 10,000 บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ เหมือนเดิมนะครับผมค่ายนี้นะฮะคนดูนะครับผมก็ จัดกันหน่อยนะฮะคนดูก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะท่านผู้ชม มาดูรายจ่ายต่อเลยแล้วกันนะครับผมคนดู อันนี้ scatter นะครับผมอันนี้ตัว Y นะครับผมจะเป็นรูปผู้หญิงนะฮะตัวจ่ายที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปตัวนี้เลยนะฮะ6ตัวจ่าย80 บาทนะครับผมน้อยที่สุดก็เป็นเลข10นะคนดู มา คูณ scatter 4ตัว free game โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาแล้วกันนะก็ดูนะไปลุยกันเลยนะครับผมมาดู มายังไงนะครับผมจะจ่ายเยอะหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ bet 50ไปเลยทุนเยอะคนดู ทุนหนาเตอะเลยนะครับผม เกมนี้สามารถซื้อ free game ได้ด้วยนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโบบาไปนะครับผม โบไปอีกทีนะครับคูณ2 40 บาทโอ้โห bet 50จ่าย40 บาทขาดทุนไปตั้ง10 บาทนะครับผมไม่ได้เลย โบบาไปอีกนะครับผมดูสวยเพื่อนสวยนะครับผม มาดิ10 บาทเองเหรอ combo เดียว ผมว่าเกมนี้เค็มแน่เลยโอ้โห มาปั่นไปก่อนแล้วกันแต่ไม่รู้ว่า scatter มาตอนไหน ชิวๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมขาดทุนไปตอนนี้700โอเคสวยเลยนะครับผมมาดูโบ๊ะล้างกระดานหนึ่งที55 บาทนะครับผม combo เดียวอีกแล้วนะครับผม ซื้อไปเลยแล้วกัน 2,500 คนดู จัดหนักๆนะครับผม จะได้ไม่ได้ก็ลุ้นกันไป ไปให้สุดอยู่ที่ไม่ได้กำไรนะคนดูทุกท่านนะครับผม โอเคแล้วเรากดหน้าจอไม่ได้ด้วย มา4ตัว มาโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยละกันนะครับผม 2,500 จะคุ้มหรือเปล่า เปิดแรกไป สวย3ตัว โอ้โห10ฟรีนี้ไม่น่าจะคุ้ม 2,500 ผมน่าจะโดนแดกนะครับผมท่านผู้ชมไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมโอ้โหโบบาไปครับผมคูณ6ไป240สวย คอมโบเดียวโอ้โหเย็ดเข้ เกิน โอ้โหคูณ8ไป315สวยเพื่อนสวยคอมโบที่2สวยไหลไปเพื่อน ฮัลโหลคืออะไรอ่ะจ่าย700สภาพซื้อไป2,500โอ้โหเกินปุ๋ยหมุยท่านผู้ชม โอ้โห เชื่อเขาเลยเนี่ยครับผม ลองซื้อเบ็ด80ที่ 4,000 มาวัดสุดนะฮะ ไปให้สุดจุดที่ได้กำไรนะครับผมก็นะฮะใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคนดูนะครับผม ไม้นี้ 4,000 นะคนดู เดี๋ยววันนี้มารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะคนดูว่าเป็นยังไงนะฮะฟีเจอร์ของเกมเป็นไง <coughs> มาแล้ว80 บาทโอ้โหสวย 1,700 สวยคนดูเว้ย มา มีแววว่ารอบนี้โอ้โห 1,900 คนดูเน้นๆ สวย โอ้โห big win ไปครับผม มีแววนะครับผมรอบนี้ เหลือตั้ง8ฟรีมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห 4,600 นะครับผมมาดู <laughs> เว้ย เอาดี โบ๊ะไปสวยคูณ18แล้วด้วยนะฮะถ้ามีตัวแพงสักตัวสองตัวนี่โอ้โหแหลมโบ๊ะเลย มาขอสวยๆสักดอกมา เรียบร้อย จ่าย 4,800 ได้มา800ซื้อไป 4,000 เบ็ด90เท่าไหร่ 4,500 เรามีอยู่ 8,000 ซื้อเบ็ด100ไปเลยแล้วกัน 6,000 บาท <coughs> วัดสุดรอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายนี่ครับผม <laughs> ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอวัดไว้ก่อน ผมใส่สุดอยู่แล้วนะครับผมคุณดูนะฮะมา ผ่านไป5นาทีจะ6นาทีแล้วนะฮะยังไม่ได้กำไรเลยโอ้โห เกมค่อนข้างที่จะกากน่าดู อู้ย2คอมโบ อือหือเคด้วยนะครับผมโอ้ย 1,100 โอ้โหแลมโบคนดู 2,000 เฮ้ยคอมโบมาว่ะ ชอบมาแบบเปิดแรกชอบได้นะคนดู โอ้โห สวย 7,000 นะ เปิดเดียวเองนะท่านผู้ชม 7,800 บาทนะครับผมดูโอ้โห มีแววที่ได้กำไรโอ้โหลิ้นก็พันกันซะแล้วนะฮะคุณดู <laughs> อุ้ย 2,400 ช่า 2,400 นะครับผมและแล้วมันก็มา คูณ18ไปแล้วด้วยนะครับผม มาตัวแพงๆต้องลง ตัวเชื่อมไม่มีด้านบนแถว3โบะไปอีกครับผม10สวย528 บาทนะครับผม บิ๊กวินไปอีกรอบนะครับผมมาดู 3,000 13,000 ไปแล้วครับผมกำไร 3,000 โอเคนะครับผมก็คุ้มนะฮะ ได้กำไรจนได้เลยนะครับผมดู <laughs> พอเลยนะครับผมดูทรงแล้วเกมนี้ค่อนข้างที่จะเค็มปรีเลยนะครับผมดูนะฮะกว่าจะได้นี่ก็โอ้โห เอาซึ่งเหงื่อแตกเหมือนกันนะครับผมดูก็คลิปนี้ก็รีวิวมานี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมดูสวัสดีครับ